มันเล่นสัปดาห์ที่ 3 ได้แล้ว ก็คือเป็นสัปดาห์ของคิซึนะ เอาดี โอ้โหยชัดๆ สวยๆ เลยนะคะ ดู ฮือออกไป อย่ามายุ่งกับฉันนะอุ้ย
Work around here.
มีเสียงพากย์ด้วย
She actually thinks she can steal my hairstyle.
ว้าย เดี๋ยว ผมของคิซึนะหายไปไหนคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับนางทุกคน ป่ะกดตัว F นะคะ เพื่อ skip เลยค่ะ เพราะว่า เราจะมาดูว่า โอ้ my god เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก็คือ เราสามารถที่จะมาเล่นสัปดาห์ที่ 3 ได้แล้ว ก็คือเป็นสัปดาห์ของคิซึนะ เอาดี เฮ้ย ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนว่าสัปดาห์ที่ 3 อ่ะ เล่นได้จริงๆด้วยหรอ โอเค เอาล่ะ เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เพื่อนๆดูที่ขวาบนนะคะ วันนี้คือวันจันทร์นะคะ สัปดาห์ที่ 3 นะคะ เฮ้ย มันไม่ควรจะเล่นได้นะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันยังไม่ประกาศออกมาเลยว่ามีหนามหัวใจสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ แต่ว่าที่ปอเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ คือมันเข้ามาในสัปดาห์ที่ 3 ได้แล้ว แล้วคือมีคิซึนะจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ว้าว ทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมพี่ปอถึงเล่นสัปดาห์ของคิซึนะได้คะ โอ้โหก็บอกเลยว่าคนมันเทพนะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าคิซึนะลุคนี้นะคะโคตรแซ่บอะนั้นเธอทาปากอะไรน่ะทำไมมันเป็นวงกลมแบบนั้นล่ะ
Hmm.
แล้วเพื่อนๆนะคะ สังเกตท่าเดินของนางดูดีๆนะคะ โอ้โหจะบิดไปไหนคะน่าทุกคนเห็นปะ <laughs> ตลกอะทำไมเธอถึงได้เดินบิดซ้ายบิดขวาแบบนั้นล่ะคะคิซึนะ คิดว่าสวยมากเหรอคะเนี่ย ตอนนี้นะคะปอกำลังเล่นสัปดาห์ที่ 3 ของคิซึนะอยู่นะคะ เดี๋ยวปอจะมาเฉลยท้ายคลิปนะคะ ว่าทำไมปอถึงเล่นสัปดาห์ที่ 3 ได้นะคะอุ้ยตื่นเต้นน่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ปอนะคะ ชอบคิซึนะมากๆเลยนะคะ นี่เธอกำลังจะเดินไปไหนเหรอคะ แน่นอนว่านางเนี่ยนะกำลังจะเดินไปที่หอโรงการแสดงนะคะ เดี๋ยวปอก็จะมาตามนางไปแล้วกันนะคะ โอ้โห บิดซ้ายบิดขวา ดูอะไรมันจะขนาดนั้นคะเพื่อน นี่ขอถ่ายรูปด้วยคนนึงสิจ้าแหมเจอคนดังทั้งทีนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคิซึนะนะคะเป็นคนดังในโรงเรียนนะเฟ้ยมีแต่คนอิจฉานางนะคะเฮ้ย ทำไมอู้คุณครูถึงมาตรงนี้ฮะโอ้โห อะไรวะเนี่ย เพื่อนๆดูดิมีฟงมีไฟด้วยนะคะแล้วก็มีการปูพื้นนะคะเป็นพรมสีแดงเลยนะคะมีเก้าอี้เนี่ยวางเต็มเลยนะเนี่ยดูดิอลังการมากๆเลยนะคะซึ่งปอคิดว่าอันนี้คือกิจกรรมของคิซึนะในสัปดาห์ที่3นะคะปอว่านะนางน่าจะกำลังเดินมาซ้อมละครอยู่แน่ๆเลยอะแต่ว่าบนเวทีนะคะฮะ รุ่นพี่เดี๋ยวทำอะไรอะฮะ อุ๊ย รุ่นพี่คือแบบว่ามีความแก้มชมพูแก้มแดงค่ะแล้วคือนั่นกำลังซ้อมละครเหรอคะเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เกิดมานะคะเอ้ยเวอร์ไปตั้งแต่ปอเล่นยันเดเระมานะคะเพิ่งเห็นว่ารุ่นพี่เนี่ยมาซ้อมละครด้วยนะคะดู ฮือออกไปอย่ามายุ่งกับฉันนะเจ้าคนหลายใจ <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่ารุ่นพี่นะคะกำลังซ้อมกับคิซึนะด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วคือนางคิซึนะนะคะก็มีความแก้มแดงด้วยนะคะอย่าบอกนะคะว่าทั้งสองคนนี้นะคะกำลังเขินซึ่งกันและกันน่ะคนนี้ก็เขินคนนั้นก็เขินนะคะแหม ทำมาเป็นเขินทั้งคู่ วันนี้ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปแน่นอนคิซึนะดูรุ่นพี่สิคะมีความหันมามองเราเล็กน้อยนะคะแล้วคือด้านล่างนะคะก็มีคนเนี่ยมายืนเฝ้าเต็มเลยนะคะแถมมีคุณครูพละนะคะมายืนดูด้วย เฮ้ยฮะแล้วก็ข้างบนนะคะก็ดูเหมือนว่าจะมีคุณครูนะคะมายืนโอ้โห แปลว่าเขาเนี่ยนะกำลังจะพยายามนะคะขัดขวางค่ะไม่ให้เรานะคะตัดกระสอบทรายเนี่ยหล่นใส่หัวคิซึนะนะคะงั้นก็แสดงว่าเราเนี่ยนะจะกำจัดนางในช่วงเช้าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันแบบค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลยอะโอ้โหมีคนนะคะมานั่งชมเต็มเลยนะลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีอาการนะคะแก้มแดงอะนี่ นายแอบชอบคิซึนะหรอ ฉันว่านะ ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ มีคนจากชมรมวาดรูปนะคะ มาเขียนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน มีแก๊งบูลลี่นะคะ ยืนเฝ้าทั้งสองข้างเลยค่ะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะโอ้โห ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ 3 ที่ค่อนข้างท้าทายดิฉันเลยนะคะ เอางี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวปอจะมาลองดูตอนพักกลางวันด้วยนะคะ ดูดิมีความตกแต่งแบบว่าหลายอย่างเลยนะ มีชงมีฉากด้วยนะคะ นี่ขอเข้ามาเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ทีนี้เดี๋ยวปอก็จะไปเข้าห้องเรียนเลยแล้วกันนะ กดคุยก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะนางนี่เนี่ยนะ เข้าถึงตัวค่อนข้างยากค่ะ ไปฮะทุกคน นั่งเรียนกันนะคะ ตอนนี้อยากรู้ว่าคิซึนะนะคะ อยู่ห้องไหน เฮ้ยนี่ไง นางอยู่ห้องนี้ค่ะ ห้อง 2/2 นะคะ คิซึนะ เธอพอจะว่างคุยไหมอ่ะ
Our newest club member doesn't seem to realize how things work around here.
อุ้ย มีเสียงพากย์ด้วย
She actually thinks she can steal my hairstyle.
เอาดี
It doesn't matter if she had this hairstyle before me.
ทุกคน โคตรว้าวอ่ะ
Now that I'm using it, it's officially mine.
ดูปากนางดิ
There's only enough room for one set of purple drills in this school. I'm not going to discuss this with her directly.
ว้า ว
Such matters are beneath me. Make yourself useful and go have a word with her.
คือมีเสียง ตัวละครด้วย
Tell her that she needs to do something original with her hair.
มีคน พากย์เสียงนางด้วยอ่ะ ทุกคนคือไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
Or else.
ฮะ อันนี้นะคะก็เป็น quest ของคิซึนะนะคะ คือนางเนี่ยต้องการให้เรานะคะไปพูดคุยกับโคโคนะนะคะ เพื่อให้นางเนี่ยเปลี่ยนทรงผมค่ะ เพราะว่าคิซึนะนะคะต้องการให้ตัวเองนะคะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมสีม่วงแล้วก็เป็นทรงผมแบบนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปพยายามนะคะทำให้โคโคนะเนี่ยเปลี่ยนทรงผมให้ได้หรอ แล้ว ฉันต้องทำยังไงอ่ะ เพื่อนๆคะ คือปอก็ไปหาข้อมูลมานะคะ คือว่าคิซึนะเนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยจะฆ่านางแบบว่าตรงๆไม่ได้นะคะ เพราะว่านางเนี่ยค่อนข้างที่จะ save ตัวเองค่ะ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะสู้เรากลับนะคะ ซึ่งปอคิดว่าเราต้องหาวิธีอื่นค่ะ อย่างเช่นนะคะ ใส่ยาพิษลงไปในอาหารของนาง หรือว่าจะใช้วิธีในการแบบว่า โดนไฟฟ้าช็อตก็ได้นะคะ ซึ่งปอคิดว่าการวางยาพิษเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ว่าเราต้องไล่คนพวกนี้นะคะ ออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็ quest ของคิซึนะเนี่ยคิดว่า น่าจะทำไม่ได้นะคะเพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยทำมาให้เราเนี่ยนะได้ดูเฉยๆนะคะก็เดี๋ยวปอขอดูก่อนว่าเรา มี point เท่าไหร่ตอนนี้ปอมี
What do you
point อยู่100เลยนะคะก็เดี๋ยวปอจะมาเก็บยาพิษก่อนแล้วกันนะคะ
Pleasure doing. Hmm.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ยาพิษมาแล้วนะคะเดี๋ยวปอจะมาเริ่มไล่คนที่อยู่ตรงนี้นะคะไปให้หมดค่ะทีนี้เดี๋ยวปอจะมาหัวเราะนะคะเพื่อล่อให้คิซึนะนะคะเข้ามาในห้องนี้นะคะไม่รู้ว่าปอต้องไล่พวกนี้ไปหรือเปล่าอ่ะ นายช่วยไปที่อื่นก่อนได้ไหมอ่ะมาลองดูกัน เรายังวางยาไม่ได้อ่ะก็คือต้องมีความส่วนตัวมากกว่านี้นะคะ
Oh,
เอางี้ค่ะปอก็จะไล่ไปให้หมดเลยค่ะให้ตรงนี้นะคะไม่เหลือใครเลยค่ะ
hello there.
พวกเธอออกไปก่อนได้ไหมอ่ะพอดีว่าฉันมีเรื่องต้องทำตรงนี้น่ะนี่ค่ะอันนี้คือปอก็ไล่ไปหมดแล้วนะคะแล้วก็จะมาไล่คนในชมรมทำอาหารด้วยนะคะออกไปก่อนนะคะออกไปก่อนนะคะขอความเป็นส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะนี่เลยค่ะ
Oh, hey. Hi.
ไล่ไปเลยครับผมปึ๊บนี่ตอนนี้นะคะก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวนางก็จะเข้ามาในห้องนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปอก็จะมาใส่ยาพิษนะคะลงไปในข้าวของคิซึนะค่ะนี่ไงทุกคนทำได้แล้ว วู้ว้าวว้าวว้าว นี่นางออกมาแล้วค่ะทุกคนมาดูว่านางจะตุยหรือเปล่าโอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ อือหือ โอเคครับผม วิธีนี้นะคะก็ได้ผลกับคิซึนะนะคะ ตอนนี้นะคะปอก็กำจัดหนามหัวใจคนที่3เนี่ยได้แล้วนะแต่ว่าแค่นั้นนะคะก็ยังไม่หมดนะเดี๋ยวปอจะพาไปดูว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะคิซึนะเนี่ยจะเปลี่ยนทรงผมทุกวันเลยค่ะก็คือว่าทั้ง5วันนี้เนี่ยคิซึนะนะคะจะมีทรงผมไม่ซ้ำกันเลยนะคะอย่างวันนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหมนางก็คือจะทำผมทรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูวันอังคารค่ะไปฮะเดี๋ยวปอจะข้ามไปเลยแล้วกันเนาะหุยคือแบบว่าดีอ่ะก็คิดว่าทุกคนนะคะก็น่าจะรู้แล้วว่าที่ปอกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเพียงมอดเท่านั้นนะคะไม่ใช่ตัวเกมจริงๆนะคะเพราะว่าตัวเกมจริงๆเนี่ยเขายังไม่อัปเดตสัปดาห์ที่3มาเลยนะคะอันนี้คือเขาก็ทำมาเพื่อทดแทนให้เราเนี่ยได้เล่นข้ามเวลาไปก่อนนะคะซึ่งปอคิดว่ามันโอเคมากๆเลยนะนี่ไง อันนี้คือเป็นวันอังคารค่ะแล้วคือดูนางทำผมมาโรงเรียนดิทุกคนโอ้ แซ่บเวอร์สวยเวอร์เลยค่ะ นี่คิซึนะมองกล้องหน่อยสิเฮ้ยดูดิ ทรงนี้ก็สวยอ่ะเลิศมากๆเลยคือแบบว่าชอบตั้งแต่ทรงแรกแล้วก็มาทรงที่สองนะคะเฮ้ยอันนี้เลิศดาดูข้างหน้าคือมีความสั้นแล้วก็ข้างหลังคือมัดรวบนะคะแล้วก็เอามาไว้ข้างหน้าโอ้โหสวยชอบเธอสวยจังเลยอ่ะเพื่อนโอ้ยแต่ว่าเวลายิ้มแบบนี้เนี่ยคือไม่ค่อยสวยเลยคือแบบว่าไม่ยิ้มดีกว่านะคะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวปอจะพาไปดูทรงผมของนางวันที่3กันนะคะว่าจะเป็นทรงผมทรงอะไรนะคะบอกเลยว่าเป็นมอดที่ Amazing มากๆเลยนะคะเพราะว่าเก่งอ่ะแถมมีเสียงพากย์เป็นเสียงของคิซึนะด้วยนะคะคนสร้างคือต้องขยันมากๆเลยอ่ะชอบฉันชอบมอดนี้ทุกคน เอาล่ะไปหาคิซึนะกันนะคะเฮ้ยนี่ไง สวัสดีคิซึนะว้าวและนี่เป็นทรงผมของนางวันพุธนะคะเฮ้ยทรงนี้ก็สวยนะแถมมีต่างหูสีม่วงด้วยนะคะเลิศมากต่างหูก็เป๊ะเวอร์เลยนะเป็นมอดที่แบบว่าไม่เบื่อ จริงๆนะ ดูดิโอ้โห ชัดๆสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวปอจะข้ามไปเป็นวันพฤหัสเลยนะคะเพราะว่าอยากเห็นทั้งหมดให้ครบ5ทรงเลยนะมาแล้วค่ะ อู้ วู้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรวะน่าเฮ้ยแต่ว่าข้างหน้าสวยนะแต่ว่าอาจจะดูอลังการไปหน่อยนะคะทุกคน เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ เฮ้ยอย่าขำดิห้ามขำไม่ได้อย่าขำผมน้องค่ะทุกคนน้องสวยค่ะน้องเป๊ะที่สุดแล้วนะคะและนี่นะคะคือทรงผมของคิซึนะวันที่4ค่ะใครจะมาสู้เราได้ล่ะคะสวยเป๊ะขนาดนี้นะคะทรงผมคือไม่ซ้ำใครเลยนะอลังการไปไหนคะเนี่ยโอ้โหลูกสาวแม่เฮ้ยอย่าบังสิเฮ้ยจะถ่ายรูปค่ะโอ้โหดูเป๊ะมากทั้งขนตาทั้งการทาปากแล้วก็ทรงผมที่แบบว่า <laughs> อลังการอ่ะฉันชอบนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวปอจะพาไปดูวันศุกร์ค่ะจะเป็นทรงผมทรงสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะดูกันเนาะ ไปดูกันมา และวันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะเฮ้ยอันนี้ดูแบบว่าแบลแบลปะขอดูหน่อยจ้าโอ้ ทรงนี้ก็น่ารักนะคะ มีความแบบว่าทำลอนแล้วก็มัดแกะนะคะ จะว่าไปแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นทรงผมที่คล้ายๆกับวันจันทร์นะ แต่ว่ามันก็มีความสวยกันคนละแบบอ่ะ อุ้ยทุกคนชอบมากเลยอ่ะ สวยเป๊ะเวอร์ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบทรงผมทรงไหนของคิซึนะมากที่สุดคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ถ้าถามปอแล้วเนี่ย ปอชอบทรงผมวันอังคารมากที่สุดนะคะ มันเป็นมอดที่แบบว่าแปลกดีอะเลิศเลย แล้วก็หนามหัวใจนะคะ มีวิชาป้องกันตัวด้วยก็คือว่าการที่เราเนี่ยนะจะมากำจัดนางเนี่ย เราจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เพราะว่านางเนี่ยนะเข้าถึงตัวยากนะคะ ส่วนภารกิจของคิซึนะเนี่ยคิดว่ามันน่าจะทำไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับให้โคโคนะนะคะ เปลี่ยนสีผมแล้วก็ทรงผมได้นะ เหมือนว่าเป็น quest ที่ทำให้เราเนี่ยมาอ่านเฉยๆนะคะ แล้วก็มาฟังเสียงพากย์ของคิซึนะนะคะ ซึ่งปอก็ชอบเสียงพากย์นะ เพราะว่าเสียงสวยเสียงแซ่บอะแล้วก็เหมาะกับตัวละครของคิซึนะด้วยนะ ขอตบมือให้กับคนที่สร้าง mod นี้เลยนะคะ จะมีชื่อของคนสร้างนะคะ อยู่ที่ข้างล่างกลางจอเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเล่นสัปดาห์ที่ 3 ของ mod นี้นะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เรากันนะคะ เป็น mod ที่โหลดง่ายแล้วก็สามารถโหลดปุ๊บก็คือเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ซึ่ง mod เนี้ยคือแบบว่าตอบโจทย์ค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน